สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้อยู่กับช่องโคกหนองนาทรัพย์ทวีคูณโมเดลจ้า บนโคกเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้านี้ปลูกต้นไม้เสริมไม้เนาะพี่น้อง นี่อยู่บริเวณนี้แม่นเบิดเลยจ้า ก็สิมีต้นปลูกไม้เนาะ มื้อนี้เรื่องเรื่องนี่ทองนพเก้าเนาะจ้ะพี่น้อง ทองนพเก้า ตะเคียน นางตะเคียนเนาะจ้า ต้นแดง พยุง โซนนี้จะเป็นมะฮอกเนาะ มะฮอกกานี นี่เนาะ มะฮอกกานี นี่เนาะ อันนี้ต้นหั่งเนาะพี่น้องเนาะ หั่ง ต้นล่าง อันนี้พะยอม ตะเคียนก็จะใส่อ้อมเนาะ เว้น อันนี้นพเก้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้พะยอม ต้นเหียง ยาง ยางเหียงเนาะพี่น้องเนาะ ยางเหียง ต้นแดง นี่แดง บริเวณนี้ก็จะเป็นป่า นี่ก็แดงเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณป่า ทองนพเก้าก็จะเว้นเนาะ นี่ก็ทองนพเก้า พยุง เนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง บริเวณนี้ปลูกใหม่ เสริมใหม่ประมาณพันต้นนี่แหละพี่น้อง พัน หนึ่งพันต้นเนาะ ที่เหลือก็จะ มันตายก็จะมาเสริมใหม่เนาะ นี่พะ พะยอมเนาะจ้ะ พะยอม พะยอม ยอม อย่างหน้าเยอะ พะยอม พะยุง นี่ ตะเคียน ต้นยาง พะยุงก็จะสลับไปจั่งซี้เนาะ สลับเป็น สลับวางระหว่างต้น ปลูกให้มันเป็นป่าเนาะพี่น้อง จำลองป่านะ ต้นยาง เนาะจะยาง ยางนา พะยุง มีอยู่ห้าอย่างเนาะพี่น้อง พะยุง ยางนา ต้นเหียง กับต้นแดง ต้นตะเคียน ต้นรัง หก หกอย่างละ รดน้ำ ให้ความชุ่มชื้น ย้านเลาตายนะพี่น้อง นี่เอาหัวใต้ดินลงอีก อีบุก <laughs> บุก อีบุกเนาะ ประมาณสิบหลุมนี่พี่น้อง บักกอกก็มีเด้อ บักกอก ต้นบักกอก ต้นนี้เพิ่นว่ามันแซ่บ ก็เลยเอามาปลูก บักกอก ไอ้นาเรานี่ล่ะเนาะ นี่บริเวณนี้ นี่ยางนา ต้นเหียง ต้นลัง ยางนาก็สะสลับกันไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง แดงก็สลับไป ถั่ว เม็ดอันเก่ามันเนาะพี่น้อง มันขึ้นคือเก่า พะยุง มะฮอก พริก พริกมันขึ้นเองเนาะพี่น้องนี่ ทนทนทนแล้ง <laughs> นี่ เป็นระยะ พี่น้องว่าถี่ว่าห่างเนาะ ก็ว่าพอดี ตะเคียนนี่สิไว้อ้อมเลย นางสาว แล้วก็ต้นใหญ่ๆกันเก่าเด้อพี่น้อง กันเก่าเป็นไม้เนื้อหอมเนาะ มีดอกหอม กันเก่า โซนป่าเก่าเนาะ โคก โคกอันเก่า ได้สองปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย กำลังงาม เสียงนกฮ้อง อืม ต้นยาง พะยุง ต้นฮัง นพเก้า อันนี้เพิ่นใส่สองต้น <laughs> ใส่สองต้นคู่ ตะเคียน บริเวณนี้ก็จะใส่เป็นสมุนไพรเนาะจ้ะ ข้างๆ ข้างๆนี่ก็จะใส่พวกสมุนไพร พวกข่า พวกหยังใส่ไป นะพี่น้อง อืม มันว่างออกจาก ข้างถนนเนาะ เว้นจากข้างถนน เราจะเว้นไว้เพื่ออนาคตข้างหน้า อนาคตข้างหน้าเพื่อได้มีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้นไม้เราก็จะ บ่เสียหายเนาะ เกิดขยับถนนหนทาง อนาคตดอกว่า อืม นี่ยาง อันนี้ สีเสียดแก่นนะพี่น้อง สีเสียดแก่น นี่ ต้นไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ ลงไว้ นะพี่น้อง บริเวณนี้ ประมาณสองปียังสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับ แปลงบนนี่แหละเนาะค่ะ เหมือนแบบ แปลงเนี้ย อืม อืม จ้า